สวัสดีครับในเช้าวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับผมณัฐวัฒน์ นาราเศรษฐพงศ์ผู้รับใช้คริสตจักรพันธกิจของพระเจ้าอุดรธานียินดีต้อนรับพี่น้อง เข้ารับชมรับฟังพระวจนะคำด้วยกันในเช้าวันนี้ขออัญเชิญพระคำของพระเจ้าในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อสิบ พระคำได้กล่าวไว้ว่า แต่ว่าข้าพเจ้าเป็น อยู่อย่างที่เป็นอยู่นี้ ก็เนื่องด้วยพระคุณของพระเจ้าและพระคุณของพระองค์ซึ่งได้ทรงประทานแก่ข้าพเจ้านั้น มิได้ไร้ประโยชน์ ตรงกันข้ามข้าพเจ้ากลับทำงานมากกว่า พวกเขาเสียอีก มิใช่ข้าพเจ้า อ่า เองทำพระคุณของพระเจ้าซึ่งดำรงอยู่กับข้าพเจ้าต่างหากที่ทำเอเมนครับ ขอบคุณพระเจ้า สำหรับพระวจนะคำของ